พามาดูบอลนะครับ วันนี้เรามาดูคู่ของ Y2K กับ One Piece Big Match ประจำสัปดาห์ 5 วิแล้ว เปิดมา เริ่มเลย อี นัว อี เป็นในฝั่งของ Y2K ได้ทุบ ทุบ ทิวทิว อีเสา ทิวทิว อีเสากลาง 2 ที โอ้โห ลิงฟาดขนมหวาน ทิวทิว อีอีก1ที ไฟลง ฝั่งของวันพีชเอาไฟลง1ลงอีก1ที เอาแล้ว วันพีชตีแก้วล่างของ Y2K แตกแล้ว วันพีชมาข้างบนยังไง E over E เข้ามาจากข้างใน E 3 E CR7 เข้ามาโดนตัด เอาละ แก้วของ Y2K แตกแล้ว2แก้ว โดนเปิดเสาแล้ว เอาเหล่าล่างล่างล่างแตกไปที่เรียบร้อย โอ้โห วันพีช E ออกมาเก็บไป2ขนมฟาดเมื่อกี้ไม่ตาย2ตัว เปิดเสาเป็นที่เรียบร้อยสำหรับ Y2K พิมพ์ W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  เสาบน ดาร์คสเลตเข้าไปเติม มิอาบีโอ้โห โดนเคลียร์ไป3ช็อตนี้ ทูบแพทริกเข้ามาโดนทูบโอ้โห โดนโอเวอร์ อีซอนเข้ามา2ที เก็บไป2ตัว นี่ดาร์คสเลตเคลียร์ไป2ยังไงข้างบน CR7 พี่ปิม E ไปช็อตนี้ไม่โดน ข้างล่างใครมา ปิกาจู ปิกาจู E ไป2 E แพทริกเข้ามาป่วนอีกแล้ว โอ้โห นี่โดนเก็บไป ข้างบนไม่มี SC เรามาดูเสาของ วิยาบีเหลาบน เหลาบน แตกไม่แตก แตก แตกไปแล้ว ยังไงไทเฟิร์สเข้ามาตรงกลางข้างบนโดนทุบข้างบนโดนทุบ ข้างบนโดนทุบ มาแล้วพี่ปิมเดวิลพี่ปิมเดวิลยังไงวิ่งเข้ามาโดนตึบ สวยคิวอี ล่างไอริส ไอริสอยู่ข้างล่างมีคนดักอยู่ไทเฟิร์สยังไง ไอริสเปลี่ยนเลนไปเข้ากลางแล้ว โดนตืบ โดนเสาของ Y2K โดน ข้างบนมีคนรออยู่ รอเพื่อนอยู่ เข้าไม่เข้า ไทเฟิร์สวิ่งไต่ไปหนึ่ง E ออกมาจังหวะนี้ ขนม5 บาทนัวอยู่ล่างยังไง W W ลำลำ E เข้ามาช็อตนี้ซ้อนโอเวอร์ซ้อน ข้างล่างข้างล่างยังไงระวังระวังยาระวังยาแตก ระวังยาแตก E ไปหนึ่งที มาแล้วตรงกลาง สองที แพทริกเข้ามาป่วนอีกแล้ว แพทริกขึ้นเมจิก แพทริกเก็บเลือดเสา เคลียร์ บนมาแล้ว บนยังไงวิ่งวน E คนเลือกที่จะ E คนไม่ E เสา มาอีกหนึ่ง มาดูฝั่งของเสา วันพีช โหแน่นเวอร์ค่อนข้างที่จะหนาแน่น ยังไงหลินปิงหลินปิงล็อกแรกล็อกแรกอยู่ตรงกลางรอเพื่อนหรือว่ายังไง เอาละเกิดละ Y2K เกิดละ2ตัวเข้ามาที่กลาง3 4 5เข้ากลางไป5ตัว ยังไงรอดสักตัวไหม พี่ปิมเดวิลโดนทุบ บนมาแล้วหนึ่งอี ไม่โดน โอ้โหเมื่อกี้ช็อตวิ่งเข้ามากลางทั้ง5ตัว โดนดักหมดเลย ยังไง โอเวอร์ช็อต เอาละ3ตัวตรงกลาง3ตัวโอ้โหโดนแพนด้าอีออกมาตายหมดเลย วิ่งไป3โดนเคลียร์3ข้างบนมาแล้วจ้า อีเน้นเน้น ไปแล้ว CR7 CR7 ยังไงได้ไป1 E แพนด้ามาแล้ว E โอ้โหช็อตนี้ปิกาจูเข้ามารวบ ขนมหวานเคลียร์ไป2ข้างบนมา1กระโดดเตะ ได้ E เสาไป1ทีตรงกลางมาแล้ว2ตัว1 2แพนด้า E เข้าไปอีก1มาแล้วเจม TH ข้างบนมาอีก CR7 1โอ้ยติดขีด้วย ขนม5บาท E ข้างล่าง E ไทยเฟิร์สช็อตนี้ยังไงโอ้โหเก็บไป4ตัว เอาละตรงกลางเข้ามา1ขนม5 บาทเข้าล่างไปโล่งๆใครอีมาเนี่ย ยังไง Y2K ยังไงมีใครเข้าไปได้ไหมหลินปิงอีไม่โดนมิยาบิอีไม่โดนเหมือนกัน เข้ามา3ทิวทิว นี่ทุบทุบ ยังไงเข้าได้ไหมตรงกลางอีเป็นหนึ่งตัว หมุนเข้ามาเดียวเดียว ใช้เดียวแบบนี้ ไปละข้างล่างปิกาจู ปิกาจูเข้าล่างขนม5 บาทอยู่กลาง ตอกไปหนึ่งที มาแล้วโอเวอร์ อี เหลาเหลาเหลาแตกไม่แตกแตกไม่แตกแตกเรียบร้อย เป็นในส่วนของวันพีชชนะ Y2K ไป